สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับเทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเทมเพลตกรอบคลิปแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับรูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถปรับแต่งเองได้ครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไงมันปรับอะไรได้บ้างนะครับไปลองดูกันที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก่อนอื่นครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยก่อนครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็พอดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นไฟล์แบบนี้ใช่ไหมก็ทำการแตกไฟล์ปกติได้เลยนะสำหรับเครื่อง Windows เนี่ยก็คือ extract here ปกติได้เลยนะส่วนถ้าเกิดของใครเป็นเครื่อง Mac แบบนี้เนี่ยให้เพื่อนๆลงแอปที่ไว้แตกไฟล์ .rar ก่อนนะคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำคลิปสอนวิธีการแตกไฟล์ไปแล้วนะเพื่อนๆก็ไปโหลดแอปมาก่อนก็ได้ชื่อแอปตัวนี้ก็ได้นะแล้วก็ใส่รหัสแตกไฟล์ลงไปกด continue แค่นี้เองมันก็จะแตกไฟล์มาแบบนี้นะแล้วก็ให้เพื่อนเข้ามาตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลิงก์โหลดฟอนต์นะให้เพื่อนทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะ ฟอนต์ตัวนี้ดับเบิลคลิกไปแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะแล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ก็จะเจอไฟล์เทมเพลตแบบนี้นะพอเพื่อนๆเจอแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะพอมาที่ Premiere Pro เนี่ยให้เพื่อนหาแถบคำว่ากราฟิกด้านบนนะหาคำว่ากราฟิกอย่างนี้แต่ถ้าเกิดของใครเป็นแบบโปรแกรมเวอร์ชันใหม่ๆเลยเนี่ยมันจะมีที่เลือก Workspace Graphic อยู่ด้านขวามือมุมๆตรงนี้นะเพื่อนๆลองหาที่เลือก Workspace Graphic นะผมก็จะกดที่ตรงนี้แล้วก็ให้เพื่อนเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยไฟล์นี้เนี่ยลากมาใส่ในนี้ได้เลยนะ แล้วรอกระพริบ มันโหลดแล้วแล้วก็ให้เพื่อนทำการเลื่อนหานะครับ มันจะชื่อว่า frame เนี่ยครับ frame V19.1 ตัวนี้วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราแบบนี้ได้เลยนะปึ๊บ ไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะครับมันทำมาที่ขนาด 4K นะถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้ในโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ 4K อย่างที่ผมวางอยู่ตอนนี้เนี่ยลากลงไปวางแล้วเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนแบบไม่เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเพราะว่าไฟล์เทมเพลตเนี่ยมันใหญ่กว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยไอ้ตรงกลางเนี่ยที่มันเป็นกรอบเนี่ยมันก็เลยแบบดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะถ้าเกิดเพื่อนๆลากไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยไปใช้ในโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ 4K นะ อย่างของผมเนี่ยผมใช้ที่โปรเจกต์ 1080 นะ ก็ให้เพื่อนทำการคลิกขวาที่ตัวเทมเพลตนะแล้วก็เลือกคำว่า set to frame size กดไปเลย แค่นี้เองครับเห็นไหม กรอบมันมาแล้ว ที่ฟอนต์เนี่ยมันเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ลงฟอนต์ตัวที่ผมบอกให้เพื่อนๆโหลดนะเพื่อนๆก็โหลดไปก่อนก็ได้หรือไม่ต้องโหลดก็ได้แล้วแต่นะอันนี้ก็คือยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าจะเปลี่ยนฟอนต์อยู่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องโหลดก็ได้หรือโหลดไว้ก็ได้มันโหลดฟรีอ่ะเพื่อนๆก็โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วกันนะพอเราปรับย่อให้มันเท่ากับโปรเจกต์ของเราแล้วใช่ไหมให้เพื่อนมาที่ตรงนี้ครับ edit เนี่ยกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันก็จะเด้งมาที่แถบ edit ให้เพื่อนเปลี่ยนข้อความตรงนี้ก็ได้เนี่ยข้อความตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนข้อความหัวข้ออะไรเงี้ยเพื่อนๆก็เปลี่ยนข้อความไปผมจะเขียนว่าไฮไลท์แล้วกันนะแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ได้เลยนะ เอาฟอนต์อะไรดี ผมก็ไม่รู้จะเอาฟอนต์อะไรเอาฟอนต์นี้แล้วกันนี่ แล้วก็เอาตัวนี้แหละแล้วก็ย่อลงหน่อย นี่ผมจะเขียนว่าไฮไลท์นะอันนี้อาจจะเอาไปไว้เป็นกรอบคลิป ไฮไลท์ช่วงต้นน่ะต้นคลิปอ่ะ พอเปลี่ยนฟอนต์ปรับขนาดเรียบร้อยเปลี่ยนสีข้อความก็ได้นะแล้วก็ตำแหน่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะ แต่เพื่อนๆก็เลื่อนให้มันอยู่ในกรอบนั่นแหละผมจะเลื่อนให้มันอยู่ในกรอบ ประมาณนี้ โอเคไหม ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนแล้วกันให้เพื่อนๆมาดูตรงหัวของตัวเทมเพลตนี้เนี่ยว่าลูกเล่นเนี่ยการเข้าเนี่ยมันเป็นยังไงนะมันก็จะเป็นประมาณนี้ฟึบฟึบฟึบ ก็คือถ้าเกิดวิธีการใส่เนี่ยก็คือให้เพื่อนเอาเทมเพลตตัวนี้เนี่ยชิดริมที่สุดนะเพราะว่าไอ้ตรงเฟรมแรกของตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบพื้นหลังอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนพื้นหลังแบบเปล่าๆอย่างนี้นะอันนี้ก็คือให้เพื่อนไปชิดริมเลยก็ได้วิธีการใส่นะเพราะว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยตอนขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ฟึบฟึบฟึบมันก็จะเด้งขยายใหญ่ขึ้นมา อันนี้คือแอนิเมชันเข้าของมันนะ การเข้ามาของมันก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากได้ตอนเข้าเนี่ยเพื่อนๆเลื่อนตรงนี้เข้าไปเลยอย่างนี้เลยนะคือตัดหัวมันออกไปแค่นั้นเองนะแล้วมันก็จะเป็นกรอบปกติอย่างนี้เลยนะ มันก็จะเป็นกรอบแบบนี้ เราก็มาปรับแต่งกันต่อตรงนี้เนี่ยมันจะมีเขียนคำว่า frame rate ไอ้ frame rate ตัวนี้เนี่ยมัน เหมือนกับเป็น frame rate ของตอนแอนิเมชันเข้าอ่ะตอนเข้าอ่ะ transition เข้าอ่ะที่มันเป็นเลื่อนๆเนี่ยที่มันเลื่อนๆเนี่ยพอเล่นเนี่ย ถ้าเกิดปรับ frame rate เหลือน้อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ไอตัวนี้เนี่ยมันจะดูมีอาการกระตุกกระตุกไม่ลื่นไหลสักทีเดียวนะมันเป็นเหมือนลูกเล่นนะมันจะทำให้แบบ กรอบตัวนี้เนี่ยมันสวยผมก็เลยใส่เข้ามาแต่ถ้าเกิดใครอยากให้มันลื่นๆเลยเนี่ยเพื่อนๆปรับ frame rate ตรงนี้เนี่ยเป็น25หรือ30ก็ได้นะหรือเลื่อนไปขวาสุดเลยก็ได้นะตรงนี้ปรับไปแต่ผมเนี่ยจะปรับไว้ที่สัก10เนี่ยผมว่าโอเคผมว่าสวย ถัดลงมาครับตรงนี้ครับจะเขียนว่าสีพื้นหลังก็คือสีพื้นหลังของตัวนี้เนี่ยแหละ สีพื้นหลังเราก็เปลี่ยนได้อยากเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ลองเปลี่ยนกันดู นี่ครับสีพื้นหลังสีบาร์หัวข้อบาร์หัวข้อก็คือไอสีหัวข้อของมันอะ นี่ครับสีตรงนี้นะสีฟ้าผมจะเปลี่ยนเป็นสีตัวนี้ เป็นไงสวยงามแล้วก็สีจุด1 2 3เนี่ยก็คือตามชื่อมันเลยไอจุด1 2 3เนี่ยก็ตามสีเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้อะผมจะเปลี่ยนเป็นสีดำให้หมดเลย ปึ๊บ เนี่ยครับเปลี่ยนเป็นสีดำสวยงาม แล้วก็ขนาดเส้นขอบเราลองเลื่อนดู นี่ครับเห็นไหม เส้นขอบเนี่ยมันก็จะแบบ ใครอยากได้บางๆหนาๆอย่างเงี้ยลองปรับเปลี่ยนดูได้ แล้วก็สีเส้นขอบก็เปลี่ยนได้ใครอยากเปลี่ยนเป็นสีลองดูสีขาวเข้าไหม เนี่ยครับสีขาว ก็ไม่สวยสีดำเนี่ยแหละ แล้วก็เงา ตรงนี้ก็คือเงาเพื่อนๆก็ปรับแต่งเงาได้นะเงาก็คือเงาปกติเลยนะเพื่อนๆก็ปรับแต่งเอาตามใจชอบได้เลยนะใครอยากจะปรับแต่งยังไงก็ลองดูเนี่ยครับปรับแต่งได้นะ แล้วก็พอเราปรับแต่งตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราใส่คลิปเนี่ยคลิปกรอบเนี่ยมันมีการย่อลงมาใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะปรับแต่งตัวคลิปของเราเนี่ยบางทีมันหลุดกรอบนิดหน่อยเงี้ยเพื่อนๆอาจจะย่อตัวคลิปของเราลงมาหน่อยก็ได้นะก็คือกดที่ตัวคลิปวิดีโอของเรานะครับมาที่ Effect Control ครับ แล้วอาจจะกดที่แถบ Motion ก็ได้แล้วก็ทำการย่อให้มันพอดีกับกรอบของเราอะ แต่อย่าแบบให้มันเข้าไปขนาดนี้นะเพื่อนๆต้องดึงให้มันแบบ ให้มันเลยกรอบมันหน่อยนึงอะ อะไรเงี้ย หรืออาจจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอีกนิดหน่อยก็ได้นะเนี่ยครับเพื่อแบบจัดองค์ประกอบภาพอะไรเงี้ย สามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะ ลองปรับแต่งกันดูนะครับสำหรับเทมเพลตตัวนี้นะก็จะเป็นเทมเพลตกรอบคลิปสวยๆอีกสักหนึ่งตัวนะเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้แบบช่วงเปิดคลิปมาเลยเนี่ยเพื่อนๆก็เอาไอตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยไปไว้ที่หัวคลิปสุดเลยอย่างเงี้ยเอาให้มันสุดเลย เวลาเปิดคลิปมาเนี่ยมันก็จะเล่นฟึบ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 ขยายใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหม อันนี้คือไว้หัวสุดเลย ก็ไว้ประมาณนี้หรือจะไว้แบบ พอเราจะขึ้นช่วง insert เงี้ยเราก็ปึ๊บ เอากรอบคลิปนี้ไปชนแล้วมันก็จะมีเด้งขึ้นมาใหญ่แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากได้ตอนเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆก็แค่ทิมมันเข้าไปแค่นั้นแหละทิมมันเข้ามาอย่างนี้แค่นั้นเองนะประมาณนี้เลยสำหรับการปรับแต่ง ง่ายๆแบบนี้เลยสวยงามมากกรอบคลิปตัวนี้นะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยครับว่าคลิปมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนชอบไม่ชอบยังไงอยากได้ไฟล์เทมเพลตแบบไหนหรือใช้ไฟล์เทมเพลตตัวนี้แล้วเนี่ยติดขัดปัญหาตรงไหนมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยเพื่อนๆคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะทำคลิปสอนอะไรนะครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ